เช้าตรู่วันอาทิตย์ ฝนตกปรอยๆ สายรุ้งพาดผ่านท้องฟ้า ว้าว รุ้งสวยจังเลย มีสีน้ำเงิน เหลืองแดง จริงๆแล้วมันมีเจ็ดสีนะ มีสีม่วง คราม น้ำเงิน เขียว เหลือง แสด แดง นี่เรียกว่าสีของแสง อืม มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่จริงๆ วงจรสีธรรมชาติมีสิบสองสีนะ มีสีเหลือง เหลืองเขียว เขียว เขียวน้ำเงิน น้ำเงิน น้ำเงินม่วง ม่วง ม่วงแดง แดง แดงส้ม ส้ม เหลืองส้ม หรือเรียกว่า วงล้อของสีหรอ แล้วสีน้ำตาลสีชมพูขาวล่ะ อ๋อ นั่นอยู่ในสีมาตรฐาน มีสีฟ้า ขาว แดง เขียว ชมพู เหลือง ม่วง ดำ ส้ม น้ำเงิน น้ำตาล เทา อ๋อ เหมือนดินสอสีนี่เอง พูดถึงดินสอสี อยากวาดรูประบายสีแล้วสิ โอมเพียง นี่คือพู่กันวิเศษ สามารถเปลี่ยนสีเองดั่งใจของเธอ ลองดูสิ สีแดง ชมพู ส้ม ว้าว เปลี่ยนสีเองจริงๆด้วย ระบายแล้วนะ